สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาโหลดแอปใน App Store ไม่ได้นะครับ มันหมุนค้างแล้วโหลดไม่ได้นะครับ วิธีการแก้นะครับ ขั้นแรกไปที่การตั้งค่าของมือถือเรานะครับ ตรงรูปฟันเฟืองนี่นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาดูตรงคำว่า cellular ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ดูตรงคำว่าตัวเลือกข้อมูล cellular ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ให้เรานะครับมากดปิดนี่ครับโหมดประหยัดข้อมูลนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เรากดย้อนกลับนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงมานะครับ ให้เรามาดูตรงคำว่า App Store ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ App Store นี่นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราดูตรงคำว่า รายการดาวน์โหลดแอปนะครับ ตรงนี้นะครับ รายการดาวน์โหลดแอปตรงนี้นะครับ ให้เรานะครับ กดเป็นอนุญาตเสมอนะครับ ถ้ามันเกิน 200 MB นะครับ มันจะโหลดไม่ได้นะครับ ให้เรามากดอนุญาตเสมอ นี่นะครับก็เป็นวิธีการเบื้องต้นในการแก้ปัญหาโหลดแอปใน App Store ไม่ได้นะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครมีปัญหายังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกนะครับ จะตอบทุกคำถามเลยครับขอบคุณครับ